สวัสดีทุกคน คุณเคยยืนหน้ากระจกแล้วมองเอวหรือต้นขาของตัวเองแล้วคิดว่า โอ้โห ฉันจะบอกลาไขมันส่วนเกินนี้ได้ยังไงเนี่ย ในประเทศไทยเราชอบกินอาหารอร่อยๆ อย่างส้มตำ ข้าวเหนียวมะม่วง แต่บางครั้งอาหารเหล่านี้ก็ทำให้น้ำหนักเราขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณเคยลองทุกวิธีแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นการดื่มชาดีท็อกซ์ การทาครีมลดไขมัน ไปจนถึงการออกกำลังกายหน้าท้องจนหมดแรง แต่ไขมันก็ยังเกาะเหมือนเพื่อนสนิทอยู่ดี วันนี้เราจะเปิดเผยความจริงที่อาจทำให้คุณต้องประหลาดใจ สิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับการลดไขมันส่วนใหญ่อาจไม่ถูกต้องเลย ไม่ต้องกังวล เราจะมาแบ่งปันวิธีการลดไขมันแบบวิทยาศาสตร์ที่ทำได้ง่าย และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราในประเทศไทย คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยัง มาสำรวจกันเลย บอกเราหน่อยว่าคุณเคยใช้วิธีลดน้ำหนักวิธีไหน แล้วไม่ได้ผลในคอมเมนต์
1. ไขมันส่วนเกินคืออะไรและทำไมมันถึงดื้อดึงมาก ในประเทศไทย ข้าวเหนียวทุกชิ้นที่เคี้ยวหนึบและหอมกรุ่น ไก่ทอดกรอบทุกชิ้นในตลาดโต้รุ่ง หรือแม้แต่ชาไข่มุกหวานหวานสักแก้ว ล้วนมีพลังงานทั้งสิ้น ร่างกายของเราเปรียบเสมือนช่างฝีมือที่ชำนาญการที่จับแลงอาหารอันโอชะเหล่านี้ให้กลายเป็นไขมันสำรองไว้เสมือนเป็นขุมทรัพย์ไว้ใช้ยามจำเป็นเช่น เวลาเราเต้นรำรื่นเริงในช่วงสงกรานต์หรือปั่นจักรยานในทุ่งนาที่เชียงใหม่ แต่ถ้าเรากินมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ ขุมทรัพย์เหล่านี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันส่วนเกิน สะสมเงียบๆที่หน้าท้อง ต้นขา ก้น หรือแม้กระทั่งเกาะแน่นบริเวณหัวใจและตับคุ้นๆไหมล่ะ ในประเทศไทย ผู้ชายมักบ่นเรื่องพุงเบียร์ของตัวเอง ในขณะที่ผู้หญิงกังวลว่าต้นขาหรือเอวจะบางไม่พอที่จะใส่โสร่งให้สวยงาม
แล้วไขมันส่วนเกินคืออะไร วิทยาศาสตร์บอกว่าไขมันส่วนเกินคือปริมาณไขมันส่วนเกินที่ร่างกายไม่ได้ใช้ทันที แต่ถูกเก็บไว้ในเนื้อเยื่อไขมันเพื่อป้องกัน ไขมันมี 2 ประเภทที่ต้องรู้ ไขมันใต้ผิวหนัง และไขมันในช่องท้อง ไขมันใต้ผิวหนังอยู่ใต้ผิวหนัง ทำให้คุณดูอ้วน หรือเสียสัดส่วนเมื่อใส่เสื้อ crop top ไขมันประเภทนี้สังเกตได้ง่าย เช่น หน้าท้องที่แบน เมื่อนั่งหรือต้นขาสัมผัสกันเมื่อเดิน แต่ไม่ต้องคิดมาก เพราะไขมันประเภทที่ 2 หรือไขมันในช่องท้อง คือศัตรูตัวฉกาจ ไขมันชนิดนี้เกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆ เช่น หัวใจ ปอด ตับ และกระเพาะอาหาร และสามารถตรวจพบได้โดยการอัลตราซาวด์หรือ CT สแกนเท่านั้น ไขมันในช่องท้องเป็นอันตราย เพราะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เบาหวานชนิดที่ 2 ความดันโลหิตสูง และกระทั่งโรคหลอดเลือดสมอง
ที่น่าสนใจคือ ตามตำราแพทย์แผนไทย ไขมันส่วนเกินจะปรากฏขึ้นเมื่อร่างกายมีความไม่สมดุลระหว่างพลังงานร้อนและเย็น เช่น การกินอาหารทอดมากเกินไป เช่น ทอดมันปลา หรือดื่มน้ำน้อยเกินไป จะทำให้ร่างกายร้อนเกินไป ทำให้ไขมันสะสมเร็วขึ้น นอกจากนี้คุณรู้ไหมว่าทำไมไขมันส่วนเกินถึงดื้อรั้นมาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพันธุกรรมถ้าพ่อแม่ของคุณมีเอวใหญ่ คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับมันมา อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะอายุยิ่งคุณอายุมากขึ้น ร่างกายของคุณก็จะเผาผลาญพลังงานน้อยลง ทำให้ไขมันรักคุณมากขึ้น โดยเฉพาะฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งช่วยเผาผลาญไขมันก็จะลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้น ทำให้ไขมันหน้าท้องหรือต้นขาหายไปได้ยากขึ้น
แต่ไม่ต้องกังวล การทำความเข้าใจเกี่ยวกับไขมันส่วนเกินไม่เพียงช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในรูปลักษณ์ของคุณมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องสุขภาพของคุณอีกด้วย เพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการไปวัดเพื่อขอพรสันติภาพ หรือการเต้นลำวงในงานเทศกาล คุณกำลังคิดว่า โอ้พระเจ้า ไขมันส่วนเกินน่ากลัวมาก เราจะเอาชนะมันได้อย่างไร อย่ารีบร้อน เพราะก่อนที่จะหาวิธีลดไขมัน เราต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่ทำให้ไขมันส่วนเกินเกาะมากขึ้น คุณพร้อมที่จะสำรวจหรือยัง แต่ก่อนที่จะหาวิธีลดไขมัน คุณรู้หรือไม่ว่าคุณอาจทำผิดพลาดที่ทำให้ไขมันส่วนเกินรักคุณมากขึ้นอีกหรือเปล่า มาดูกัน แชร์คุณกังวลเรื่องไขมันส่วนเกินในร่างกายส่วนไหนมากที่สุดหน้าท้องต้นขา หรือส่วนอื่นๆในช่องแสดงความคิดเห็น
ข้อผิดพลาดทั่วไปที่ทำให้คุณลดไขมันไม่ได้ในเมืองไทย ใครบ้างที่ไม่ใฝ่ฝันที่จะมีเอวคอด จะได้ใส่ผ้าซิ่นไหมเนื้อนุ่มหรือเสื้อครอปโชว์หุ่นสวยในเทศกาลลอยกระทงใช่ไหมล่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าพวกเราหลายคน ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ยังไม่สามารถบอกลาไขมันส่วนเกินได้ เพียงเพราะเชื่อว่าวิธีลดไขมันผิดวิธี วันนี้เราจะเปิดเผย 3 ข้อผิดพลาดทั่วไปที่คุณอาจทำอยู่ พร้อมเรื่องราวสั้นๆ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพชัดเจนขึ้น พร้อมหรือยัง มาสำรวจกันเลย
ข้อผิดพลาดแรก คิดว่าการออกกำลังกายในท้องถิ่นจะช่วยลดไขมันในท้องถิ่นได้ แน่นอนว่าคุณคงเคยได้ยินใครบางคนพูดว่าซิทอัพ 100 ครั้งต่อวันเพื่อให้มีเอวคอด หรือสควอตต่อเนื่องเพื่อให้ต้นขาเรียวเล็กเหมือนนางแบบ ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ทางวิทยาศาสตร์บอกว่าอย่างไร ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการลดไขมันแบบตรงจุด เมื่อคุณออกกำลังกาย ร่างกายของคุณจะเผาผลาญไขมันทั่วร่างกาย เหมือนกับการถอนเงินจากบัญชีธนาคารร่วม ไม่ใช่แค่ไขมันจากหน้าท้องหรือต้นขาของคุณ การซิทอัพหรือสควอตจะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณกระชับขึ้น แต่ไขมันส่วนเกินจะยังคงเกาะอยู่ดีหากคุณไม่เปลี่ยนแปลงอาหารและออกกำลังกายทั้งร่างกาย ข้อผิดพลาดที่ 2 เชื่อในผลิตภัณฑ์มหัศจรรย์ เช่น ครีมชาดีท็อก หรือเครื่องสั่นกระชับหน้าท้องในประเทศไทย คุณสามารถเห็นโฆษณาทางออนไลน์ หรือที่ตลาดนัดสุดสัปดาห์ ซึ่งรับรองว่าเพียงแค่ทาครีมเผาผลาญไขมัน หรือดื่มชาดีท็อก เอวของคุณจะเล็กลงทันที แม้แต่เครื่องสั่นหน้าท้องก็โฆษณาว่าเป็นเครื่องมหัศจรรย์ช่วยสลายไขมัน ในเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ความจริงคืออะไร สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณขาดน้ำชั่วคราวเท่านั้น ทำให้คุณคิดว่า เอวฉันเล็กลง แต่แค่ดื่มน้ำมะพร้าวสดสักแก้ว หรือกินข้าวต้มสักถ้วย ร่างกายก็จะกลับคืนสู่ภาวะปกติทันที นอกจากนี้ ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ไม่ทราบแหล่งที่มาก็อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เช่นกัน
ข้อผิดพลาดที่ 3 การอดอาหารหรือการอดอาหารอย่างเข้มงวดเกินไป หลายคนโดยเฉพาะสาวๆ คิดว่าการงดอาหารเช้าหรือกินแต่สลัดกับน้ำเปล่าจะช่วยลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับดาราในละคร แต่รู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อร่างกายของคุณหิว ร่างกายจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอด ทำให้คุณอยากทานอาหารจานอร่อยๆ เช่น ข้าวซอยทอดกรอบ ไก่ย่างหอมๆ หรือแม้แต่ข้าวเหนียวมะม่วงหวานๆ สักจาน ผลลัพธ์คือคุณกินมากขึ้นและไขมันส่วนเกินสะสมเร็วขึ้น นอกจากนี้การอดอาหารยังทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า มีสมาธิสั้น และสูญเสียพลังงานในการใช้ชีวิต
แล้วจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล ในส่วนถัดไป เราจะแบ่งเป็นวิธีการลดไขมันแบบวิทยาศาสตร์ที่ทำได้ง่าย และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราในประเทศไทย แต่ก่อนอื่น ตอบคำถามนี้ก่อน คุณเคยลองวิธีลดไขมันแบบใดที่ไม่ได้ผลหรือไม่ ชาดีท็อก1แก้ว เครื่องสั่นสลายไขมันหน้าท้อง หรือการอดอาหาร แบ่งปันเรื่องราวของคุณในส่วนความคิดเห็น เราอยากฟังจริงๆ
แล้วจะลดไขมันอย่างไรให้ถูกต้องโดยไม่เสียเงิน มาค้นพบความลับที่เป็นทั้งวิทยาศาสตร์และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยกันเถอะ บอกเราหน่อยว่าคุณทำผิดพลาดอะไรในการลดไขมันบ้าง เช่น การออกกำลังกายหน้าท้อง ใช้ครีมหรืออดอาหาร แล้วจะลดไขมันอย่างไรให้ถูกต้องโดยไม่เสียเงิน ไม่ต้องกังวล เราจะแสดงให้คุณเห็นว่าต้องทำอย่างไรอย่างเป็นวิทยาศาสตร์และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทย
3. วิธีลดไขมันอย่างถูกวิธีและง่ายดายสำหรับคนไทย อยากลดไขมันและมีเอวคอดเพื่อใส่ผ้าซิ่นหรืออวดหุ่นช่วงสงกรานต์อย่างมั่นใจไหม เคล็ดลับมีอยู่เพียง2คำคือ ความสมดุลและความเพียรพยายาม พูดง่ายๆก็คือ คุณต้องกินพลังงานน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญและออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อเผาผลาญไขมัน แต่คุณจะนำสิ่งนี้มาปรับใช้กับชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายในประเทศไทยได้อย่างไร ในเมื่อต้องทำงาน ตลาดกลางคืน และอาหารจานอร่อยอย่างข้าวซอยทุกวัน ไม่ต้องกังวล เราจะแบ่งปันขั้นตอนที่ทำได้จริงและง่าย 3 ขั้นตอน ร่วมกับวัฒนธรรมไทย และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้คุณเริ่มต้นได้ในวันนี้ พร้อมหรือยัง มาสำรวจกันเลย
ขั้นตอนที่ 1 กินอาหารเพื่อสุขภาพอย่างชาญฉลาดในประเทศไทย เราชื่นชอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นส้มตำรสเผ็ดหรือข้าวเหนียวมะม่วง แต่หากต้องการลดไขมัน คุณต้องเลือกอาหารที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แทนที่จะทอดส้มตำด้วยน้ำมันเยอะๆ ให้เลือกส้มตำสดที่มีผักใบเขียว มะเขือเทศ และน้ำตาลปาล์มให้น้อยลง แทนที่ข้าวเหนียวขาวด้วยข้าวกล้อง ควินัว หรือแม้แต่มันเทศ เพราะจะทำให้อิ่มท้องและมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ คุณสามารถใส่เครื่องเทศไทยโบราณ เช่น ขิงตะไคร้ หรือใบมะกรูดลงในอาหารเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญ โดยยึดตามหลักการแพทย์แผนไทยที่ว่าส่วนผสมที่เผ็ดจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคืออย่าข้ามมื้ออาหาร โดยเฉพาะมื้อเช้า ข้าวต้มชามเล็กๆ กับกุ้ง สมุนไพร และพริกไทยเล็กน้อยจะช่วยให้คุณอิ่มได้จนถึงมื้อเที่ยงโดยไม่รู้สึกอยากอาหารทอด หากคุณชอบชา ลองดื่มชามะลิ หรือชาขิงแทนชาไข่มุกดูสิ การรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพไม่ได้หมายความว่าต้องเลิกกินอาหารไทยจานโปรดของคุณ แต่หมายถึงการเลือกวิธีเตรียมอาหารที่ชาญฉลาดกว่า
ขั้นตอนที่ 2 สนุกไปกับการออกกำลังกาย ไม่ต้องไปฟิตเนสราคาแพง คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินไปฟิตเนสในกรุงเทพหรือเชียงใหม่เพื่อลดน้ำหนัก การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเพียง 30 นาทีต่อวันก็เพียงพอที่จะเผาผลาญไขมันทั่วร่างกายของคุณได้ ลองวิ่งจ็อกกิ้งรอบสวนสาธารณะใกล้บ้าน ปั่นจักรยานบนถนนในหมู่บ้านที่รายล้อมไปด้วยมะพร้าว หรือเต้นรำตามจังหวะเพลงลำวงที่คึกคักในงานสังสรรค์ของครอบครัว การออกกำลังกายเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเผาผลาญแคลอรี่ได้เท่านั้น แต่ยังทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอีกด้วยตามแบบฉบับของไทยแท้ๆ หากคุณชอบการผ่อนคลาย ลองเล่นโยคะแบบไทย ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากท่าเต้นแบบดั้งเดิม หรือขอให้แม่หรือยายของคุณนวดแผนไทยเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและคลายความเครียด การศึกษาวิจัยหนึ่งพบว่าการออกกำลังกายเพียง 150 นาทีต่อสัปดาห์สามารถช่วยให้คุณลดไขมันในร่างกายได้ 5-7% ใน 3 เดือน ฟังดูเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ
ขั้นตอนที่ 3 นอนหลับให้เพียงพอและผ่อนคลายเหมือนพระสงฆ์ไทยในประเทศไทย เรามักจะนอนดึกเพื่อดูละครหรือเลื่อนดูโทรศัพท์จนถึงเที่ยงคืน แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการนอนหลับไม่เพียงพอจะเพิ่มฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล ซึ่งทำให้ไขมันหน้าท้องสะสมเร็วขึ้น วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าการนอนหลับน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน อาจทำให้คุณมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น 2 เท่าเมื่อเทียบกับคนที่นอนหลับ 7-8 ชั่วโมง ดังนั้นลองนั่งสมาธิ 5 นาทีก่อนนอนเหมือนที่พระสงฆ์ไทยทำเพื่อสงบจิตใจ นั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่าคุณกำลังปล่อยเรือดอกไม้ลงแม่น้ำในช่วงลอยกระทง โดยเอาความกังวลทั้งหมดของคุณไปด้วย หากคุณมีเวลา ลองดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวหรือสะระแหน่สัก 2-3 ชิ้น เพื่อผ่อนคลายร่างกาย การนอนหลับเพียงพอไม่เพียงช่วยให้คุณลดไขมัน แต่ยังช่วยทำให้คุณมีพลังเต็มที่ในการใช้ชีวิตเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น มาฟังเรื่องราวของสมชาย คนขับรถตุ๊กตุ๊กในกรุงเทพกันดีกว่า สมชายเคยหนัก 90 กิโลกรัม เหนื่อยมาตลอดเพราะกินข้าวมันไก่มากเกินไปและไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย วันหนึ่งเขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยตอนเช้ากินข้าวต้มแทนเค้กทอด ตอนบ่ายปั่นจักรยานรอบสวนลุมพินี และตอนกลางคืนนั่งสมาธิ 5 นาทีก่อนเข้านอน หลังจากนั้น 3 เดือน น้ำหนักลดลง 8 กิโลกรัม เอวเล็กลง และมั่นใจที่จะใส่เสื้อยืดอวดหุ่นขณะขับรถรับส่ง เรื่องราวของสมชายแสดงให้เห็นว่าการลดไขมันไม่จำเป็นต้องยุ่งยาก เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา
การลดไขมันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เริ่มจากนิสัยเล็กน้อยเล็กน้อย เช่น ส้มตำสด1ชาม วิ่งจ็อกกิ้ง 30 นาที และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ คุณจะเลือกลองทำขั้นตอนไหนก่อน ท้าทายตัวเองเป็นเวลา 7 วัน เช่น แทนที่ข้าวเหนียว1มื้อด้วยข้าวกล้อง หรือเดิน 20 นาทีทุกวัน และแบ่งปันผลลัพธ์ของคุณในคอมเมนต์ เราอยากรู้การเดินทางของคุณ คุณมีสูตรในการบอกลาไขมันส่วนเกินแล้ว มาสรุปและเริ่มต้นการเดินทางสู่สุขภาพและความงามของคุณวันนี้กันเถอะ
คุณรู้เคล็ดลับในการบอกลาไขมันส่วนเกินแล้วใช่ไหม ไม่ต้องใช้ครีม ไม่ต้องอดอาหาร เพียงแค่กินอย่างชาญฉลาด ออกกำลังกายอย่างมีความสุข และใช้ชีวิตที่สมดุลตามแบบไทย เริ่มต้นวันนี้เพื่อมีร่างกายที่แข็งแรง สวมชุดอ้าวหญ่ายหรือสรงไทยอย่างมั่นใจที่งานเทศกาลที่จะมาถึง คุณพร้อมแล้วหรือยัง หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนของคุณ และอย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อรับเคล็ดลับการใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพเพิ่มเติม แจ้งให้เราทราบในคอมเมนต์ว่าคุณจะพยายามลดไขมันอย่างไร